คุณผู้ชมคะ เห็นคอมเมนต์นี้จากแฟนเวียดนามไหมอะที่เขาบอกว่าถ้าไม่มีควีนบีมไทยก็โอ้ยแต่รู้ไหมเนี่ยมันอาจจะเป็นกับดักทางความคิดที่เราเนี่ยไม่ควรหลงทางไปนะ เพราะการเป็นแชมป์ที่แท้จริง เราต้องพร้อมทั้งไพ่ลับและแผนตัวตายตัวแทน และเรามีแผนอะไรซ่อนไว้ตามมาดูกัน ที่นี่ 168 Comment Channel ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา 168 Comment Channel ค่ะ วันนี้แอดมินชวนคุยเรื่องร้อนแรงก่อนศึกใหญ่ซีเกมครั้งที่ 33 ในบ้านเรา โดยเฉพาะทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยที่เรียกว่าเพิ่งประกาศรายชื่อ 14 คนไป และมีอัปเดตสลับอยู่ 1 ตำแหน่ง นั่นก็คือน้องกีต้าร์ วารุณี การรัมย์เข้ามาเสียบแทนน้องโบกัญญารัตน์ ขุนเมืองในตำแหน่งบอลเร็วค่ะ ซึ่งต้องบอกว่านอกจากข้อมูลทางการแล้วนะ สิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ เสียงจากแฟนคู่แข่งอีกฟากอะค่ะ แอดมินไปเจอบทความแล้วก็คอมเมนต์จากแฟนคลับวอลเลย์บอลเวียดนามเขานะ เรียกว่ากว่า 60 ความคิดเห็นที่เขาวิเคราะห์เจาะลึกแล้วก็มองทีมของเราอย่างน่าสนใจเชียวค่ะ คุณผู้ชมอยากรู้ไหม แต่ก่อนอื่นขอกดไลค์กดแชร์กดติดตาม 168 Comment Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยค่ะ อ่ะคุณผู้ชมคะ พูดถึงคอมเมนต์ของแฟนๆจากฝั่งเวียดนามเนี่ย คือดูเผินๆนะ มันคือคำชมแล้วก็การยอมรับในความแข็งแกร่งใช่ไหม แต่ถ้าวิเคราะห์เจาะลึกลงไปอีกนิดนะ มันคือการประกาศศักดาและเกมจิตวิทยาที่แบบเนียนๆเลยนะ ที่เราเนี่ยต้องรู้เท่าทันนะ คุณผู้ชมคะ จากคอมเมนต์ที่เขาวิเคราะห์เรามาเนี่ยนะคะ แอดมินวิเคราะห์ได้เป็นประเด็นหลักๆ ดังนี้ค่ะ ประเด็นที่ 1 ก็คือเกือบทุกความคิดเห็นมุมมองของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเหรียญทองเนี่ยเป็นของไทยแล้วในระดับที่เกือบจะเป็นฉันทามติเลยค่ะ โอ้โห ขนลุกเลย ประเด็นที่ 2 ก็คือเขามองว่าควีนบีมเป็นจุดแตกหัก บางคอมเมนต์เนี่ยนะถึงก็บอกว่าถ้าขาดควีนบีมไปเนี่ยไทยอาจจะลำบาก โอ้โห อย่างนั้นเลยนะ และประเด็นที่ 3 ก็คือเขาโฟกัสที่ความได้เปรียบจากการบาดเจ็บของคู่แข่ง โดยเฉพาะการที่เวียดนามไม่มีตู้เย็นค่ะ และประเด็นที่ 4 ก็คือเขาไม่ลืมที่จะหยิบยกเรื่องแรงกดดันของการเป็นเจ้าภาพ และความหิวกระหายล้างตาหลังแพ้ครั้งก่อนนั่นเองค่ะ ทีนี้เราไม่ได้มานั่งอ่านคอมเมนต์แล้วก็ปลื้มหรือว่าเสียใจนะคะ หรือว่าหวั่นวิตกนะ แอดมินเนี่ยอยากจะชวนทุกคนเลยค่ะ มาคิดมาวิเคราะห์ มาถกเถียงกันให้ลึกลงไป ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ด้วยมุมมองที่ 1 ก็คือความมั่นใจหรือความเสี่ยงกับการแบกภาระทีมของน้องบีมจากรายชื่อที่ว่ามีตัวตบตรงข้ามแค่คนเดียวอ่ะ อันนี้มันคือการประกาศความมั่นใจในตัวเธอสุดๆเลย หรือมันคือกลยุทธ์ที่บีบให้ทีมนั้นต้องเล่นเป็นระบบมากกว่าเดิม ในวันที่การบล็อกของคู่แข่งเขาทำงานได้ดี เราจะมีแผน B ยังไง หรือแผน B เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การเปลี่ยนตัวคนนะ แต่มันเป็นการเปลี่ยนระบบการเล่นอย่างเช่น การให้ตัวตบหัวเสาเนี่ยเข้ามามีบทบาทมาช่วยในแดนหลังมากขึ้น หรือการใช้ตัวบล็อกกลางเป็นตัวเลือกแรกในบางจังหวะเนี่ยมันอาจจะเป็นการทดสอบความสามารถในการปรับตัวของทีมครั้งใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชม มุมที่ 2 เกมจิตวิทยาค่ะ เมื่อคำชมมันเหมือนดาบอะค่ะคุณผู้ชมคะการที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาออกมายอมรับตั้งแต่ยังไม่แข่ง ว่าเราเนี่ยนะแข็งแกร่งกว่า มีโอกาสที่จะชัยชนะมากกว่า อันเนี้ยมันดีต่อใจจริงไหมหรือว่าอันเนี้ยมันคือกับดักแห่งความประมาทที่มันซ่อนอยู่ ในทางจิตวิทยาการกีฬาเนี่ยนะคะ บางครั้งการที่มาพร้อมสถานะผู้ท้าชิง อันเนี้ยมันจะไม่มีความกดดัน อย่างเวียดนามในครั้งนี้ค่ะ คือเขาอาจจะแบบว่ามาแบบปล่อยวางแบบเล่นได้ดุกว่าเดิมก็ได้นะ ส่วนเราเนี่ยที่มาพร้อมกับป้ายแชมป์ในสมองของทุกคนแบบเนี้ยจะจัดการกับความคาดหวังอันนี้ยังไง เนี่ยค่ะมันคือบททดสอบของความแข็งแกร่งทางจิตที่เรียกว่าไม่น้อยไปกว่าความสามารถทางกายของนักกีฬาเลยนะคะ และมุมที่ 3 บทพิสูจน์ของราชินีชนะอย่างงดงามนั่นเองค่ะ อันนี้มันคือสำคัญกว่าชัยชนะค่ะ แอดมินมองว่าครั้งนี้นะ ทีมไทยของเราเนี่ยคือไม่ได้สู้เพื่อแค่เหรียญทองเท่านั้น คุณผู้ชมคะ เราเนี่ยกำลังสู้เพื่อความเป็นเจ้าแห่งอาเซียนค่ะ เป็นเจ้าแห่งอาเซียนอย่างแท้จริง การเป็นแชมป์ที่ทุกคนคาดหวัง การชนะเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอแล้วนะคะ ตอนนี้ในฐานะของไทยแล้วนะคะ แต่เราต้องชนะได้อย่างเหนือชั้นและสง่างามค่ะ คือการเล่นครองเกมได้อย่างต่อเนื่อง การแสดงออกถึงความเหนือกว่าเรื่องทางเทคนิคและสมรรถนะทางร่างกาย อันนี้ค่ะมันจะสร้างความประทับใจแล้วก็ปักหมุดเลย ปักหมุดความเป็นเจ้าแห่งอาเซียนได้ยาวนานมากกว่าที่เราจะชนะเขาเฉยๆเสียอีกค่ะ ดังนั้นนะคะ คลิปนี้แอดมินมีคำถามชวนทุกคนเลย มาคิดด้วยกันค่ะ มาพูดคุยกันนะคะ มาฝาก 2 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 ในวันที่เกมการบล็อกของคู่แข่งเขาอ่านเกมจับทางเราได้เนี่ย คุณผู้ชมคิดว่าใครหรือระบบไหนในทีมไทยจะเป็นผู้ที่กู้สถานการณ์ได้ดีที่สุด และเพราะอะไรคะค่ะสำหรับข้อนี้นะคะ อยากให้คุณผู้ชมคอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะคะ ว่าเป็นใครและเพราะอะไร ส่วนข้อที่ 2 ก็คือการที่เราเนี่ยมาถึงจุดที่ทุกคนเขามองว่าเราเนี่ยเป็นทีมที่เต็งแชมป์นะคะ โอ้โห ในสายตาของคู่แข่งแล้วก็แฟนเวียดนามแบบเนี้ยตามที่คอมเมนต์เลยนะ สถานะนี้มันเป็นเครื่องที่เพิ่มพลังหรือยาพิษต่อความสำเร็จของทีมมากกว่ากันคอมเมนต์กันมาเลยนะคะทั้งสองข้อนี้อยากจะให้คุณผู้ชมอะค่ะชวนกันวิเคราะห์พูดคุยกันนะคะอันนี้มันเป็นประโยชน์กับทีมชาติไทยของเราเต็มๆเลยค่ะ คุณผู้ชมคะความคิดเห็นของทุกคนเนี่ยมันคือข้อมูลชั้นดีเลยสำหรับแอดมินแล้วก็วงการกีฬานะคะอยากให้ย้ำอีกทีค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะมาคุยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันหรือว่าจะแชร์ให้เพื่อนๆที่ชอบกีฬาวอลเลย์บอลช่วยกันวิเคราะห์ก็ยิ่งดีเลยค่ะ อ่ะมาถึงแอดมินเอาความคิดเห็นของเวียดนามมาดูกันนะคะว่าคุณผู้ชมคิดอย่างไรกับคอมเมนต์เหล่านี้เริ่มจากคอมเมนต์แรก ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยอยู่ในระดับที่สูงกว่าทีมของเราและทีมวอลเลย์บอลหญิงอื่นๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นเป็นสิ่งที่ยอมรับแล้วการที่ทีมไหนจะสามารถก้าวข้ามความท้าทายนี้ได้จริงๆถือเป็นความสำเร็จอันน่าอัศจรรย์และแน่นอนว่าทีมไทยจะต้องขอบคุณทีมที่สร้างแรงสั่นสะเทือนเพื่อให้สาวๆเมืองไทยตื่นตัวและต่อสู้ต่อไปส่วนผมหวังว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามจะได้รับคำขอบคุณในซีเกมครั้งที่ 33 นี้โอ้โห เดี๋ยว เราต้องไปขอบคุณเขาเรื่องอะไรอ่ะคุณผู้ชมคะ อ่ะคอมเมนต์อีกคนนึงบอกว่าถ้าไม่มีตู้เย็นทีมเวียดนามจะพึ่งใคร คอมเมนต์ต่อมาไทยแข็งแกร่งกว่าเวียดนามในหลายชนิดกีฬารวมทั้งฟุตบอลอันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นของเขานะคะที่บอกว่าเราเนี่ยมีความแข็งแกร่งเก่งกว่าเขาในหลายชนิดกีฬาเลย คอมเมนต์อีกคนหนึ่งก็บอกว่าโครงสร้างทีมของไทยแข็งแกร่งเวียดนามเราก็ต้องพยายามให้มากทีมชุดนี้ดีที่สุดแล้วไม่ต้องถกเถียงอีกลงแข่งสุดชีวิตเลยเป้าหมายคือเข้ารอบชิงชนะเลิศไม่ใช่เหรียญทองแต่หากเล่นอย่างชาญฉลาดและอดทนเหรียญเงินก็จะตกเป็นของเราแค่ส่งกำลังใจให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามก็พอสนุกสนุกเข้าไว้ อันนี้เขาเชียร์ทีมเขานะคะก็คือเอาแค่เหรียญเงินก็พอแล้วอะไรแบบนี้นะคะคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเล่นเต็มที่ก็พออย่าแบกความกดดันมากเกินไปขอให้น้องๆประสบความสำเร็จคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าพูดจริงนะพี่ถ้าไทยไม่มี opposite hitter ระดับ queen อย่างบีมพิมพิชยาไทยอาจจะแพ้แม้แต่ทีมหญิงฟิลิปปินส์เลยก็ได้นะโอ้โห แม่ เขาประมาทเราไปนิดนึงเนาะอ่ะคอมเมนต์ต่อมาบีมพิมพิชยาเป็นเพื่อนสนิทของตู้เย็นฮะ <laughs> เวียดนามไม่มีตู้เย็นคงทำให้เธอเศร้ามากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ควีนบีมของเราไปเป็นเพื่อนสนิทกับตู้เย็นตั้งแต่ตอนไหนบอกมาสิ จำประโยคนี้ได้ไหม I am a woman โอ้โห เป็นไงล่ะแหมทำเอาสะเทือนทั้งวงการเลยอ่ะ คอมเมนต์คนหนึ่งบอกว่าผมชอบสไตล์การเล่นของบีมพิมพิชยา คอมเมนต์อีกคนหนึ่งบอกว่าเธอคนนี้ตบเก่ง คอมเมนต์อีกคนหนึ่งก็บอกว่ากับทีมชุดนี้ของไทย พวกเราขาดตู้เย็นและเงียนที่เตรียนบอลเร็วของเรา เป้าหมายเหรียญทองเป็นไปไม่ได้ พยายามรักษาเหรียญเงินก็โอเคแล้ว นี่ก็สะท้อนศักยภาพจริงของเวียดนาม ขอให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงได้เหรียญเงินนะ นี่ไหมคะ เป็นการตอกย้ำเลยนะคะว่าเขาเนี่ยยอมรับเราแล้วก็เขาคิดว่าเขาได้เหรียญเงินกลับไปเนี่ยเขาก็โอเคแล้วค่ะ คอมเมนต์หนึ่งบอกว่าดูทีมไทยแล้วชุดนี้เล่นด้วยกันจนชินในทัวร์นาเมนต์ระดับโลก กลางปีนี้พวกเธอก็ผ่านการคัดเลือกโอลิมปิกสำเร็จ ถ้าเจอเวียดนามทีมไทยไม่มีเกรงแน่นอน แต่เราจะมีแผนรับมือเมื่อถึงเวลาแข่ง มาดูกัน คอมเมนต์คนหนึ่งบอกว่าไทยเขาแข็งแกร่งด้านรับบอลแรก ตัวเซตเตอร์เลยมีโอกาสแบ่งบอลโจมตีได้หลายทิศทาง เวียดนามต้องตั้งสติรับมือให้ดี ไม่ต้องกลัวการถูกจับบล็อกของทีมไทย คอมเมนต์คนหนึ่งบอกว่า ครั้งนี้บีมพิมพิชยาคงต้องตบจนหมดแรง โอ้ยก็อย่างว่าแหละค่ะ เพราะว่าเรามีตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวนะคะ เขาก็เลยโฟกัสเรื่องนี้เป็นพิเศษ อย่างที่บอกนะคะว่า แผนสำรองถ้าหากว่าบีมพิมพิชยาถูกสกัดหรือมีปัญหา และความกดดันของการเป็นแชมป์และการเป็นเจ้าภาพของไทยเรา อันนี้มันเป็นประเด็นร้อนแรงที่เขาเม้นกันมากที่สุดในกลุ่มแฟนๆเวียดนามเลยค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อยากให้คุณผู้ชมมาพูดคุยมาวิเคราะห์กันนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เรียกว่าเป็นการพัฒนาวงการวอลเลย์บอลไทยด้วยนะคะอ่ะก่อนจบคลิปเช่นเคยค่ะ ขอขอบคุณทุกคนเลยที่เอ็นดูช่องนี้เข้ามาพูดคุยเรื่องวอลเลย์บอลด้วยกัน ถ้าทุกคนนะคะชอบเรื่องแบบนี้สไตล์168 Comment Channel แบบนี้ กดติดตามไว้จะมีเรื่องเด็ดๆมาอีกค่ะ ย้ำอีกทีกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดนะคะ หรือให้ Super Thanks แอดก็ยิ่งดีใจเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไปละ สวัสดีค่ะ